นี่ครับไฟเดิมนะเราดูสะท้อนจากในจอนะครับอ่าผมปิดนะ ติดขาเลยไฟติดขา
เนี่ยสองเมตร
เออ สว่างดีตัวนี้ใช้ได้เลย สนใจสั่งซื้อนะครับทักถามผมได้นะ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับมาด้า เออ Ford Ford ติดปากมาด้า Ford Ranger นะครับอันนี้เลข T ห้า นะครับ จะมาเปลี่ยนหลอดไฟ ผมเปิดให้ดูก่อน นี่ครับไฟเดิมนะเราดูสะท้อนจากในจอนะครับอ่าผมปิดนะอันนี้ไฟหรี่เห็นไหมอันนี้ไฟหรี่ นี่ นะผมเปิดไฟหน้านะ นี่อันนี้ไฟหน้า ก็สว่างดี นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน วี สามสิบ นะครับ หกสิบวัตต์ใส่ อันนี้ อันนี้เราเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ นี่รีเลย์ไฟหน้า เมื่อก่อนเนี่ยเขาชอบใส่กันจังเลยเนี่ยรีเลย์ไฟหน้าเนี่ย เนี่ย ใส่รีเลย์ไฟหน้าอัพไฟเป็น อ่าเก้าสิบร้อยนะเนี่ยซื้อสายรีเลย์ไฟหน้าเดี๋ยวผมจะลองใส่หลอดไฟไปถ้าเกิดว่าใส่แล้วมีปัญหาเดี๋ยวจะถอดชุดรีเลย์ออกชุดรีเลย์เนี่ยแทบไม่ต้องแทบไม่จำเป็นเลยนะส่วนตัวผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้นะ จะเพิ่มฟงเพิ่มไฟอะไรนะเว้นแต่ว่าของเดิมเปิดไฟมาเอื่อยมากๆไฟไม่ติดแล้วต้องใช้นะค่อยว่ากันนะแต่อยู่ดีมาบอกใส่ชุดนี้แล้วไฟจะสว่างอย่างงู้นอย่างนี้ผมว่ามัน มันไม่ได้จำเป็นนะนะเพราะว่าเราเปิดไฟหน้ารีเลย์มันอยู่ในกล่องนี้อยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำการ ถอดไฟหน้านะครับแต่วันนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไฟหรี่ก่อน ไฟหรี่ไฟหรี่ผมมีตัวนี้ นะ เดี๋ยวเราลองดูอ่ะ ไอตัวเนี้ยไอมาสด้าตัวเนี้ยถังน้ำเนี่ยเออโทษที Ford ตัวเนี้ยถังน้ำมันอยู่นี่แต่ไอมาสด้า บี ที อ่ะ ไอถังเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ จำได้นะจำผมจำได้ว่าอยู่ข้างนี้แล้วก็ต้องไขน็อตออกอันนี้มันไม่ต้องนะแต่ไว้เจอเดี๋ยวเราว่ากันมาเรามาจัดอันนี้ก่อนไฟหรี่ก่อน
มาเขาถามว่าจะเติมน้ำไหม
ไฟหรี่อยู่นี่ บิดออกมาครับ ผมไม่ปิดไฟไม่ใช่นะ ผมขี้เกียจปิดปิดเปิดเปิดเปิดไว้ดิ ขี้เกียจมาปิดปิดเปิดเปิดตอนเราลองใส่หลอดไฟ หลอดไฟหรี่ต้องมานั่งกูปิดหรือยังเปิดหรือยังวะเอาผ้าจับดึงมันออกแล้วจบง่ายๆ นี่ นะใส่เข้าไปเหมือนเดิม ถามว่าทำไมถึงต้องใส่เป็น led นะครับเพราะว่า led มันเป็นสีขาวนะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลอดไฟหน้าเป็นสีขาว ต่อแบบกำปั้นทุบดินเลยอีกอย่างหนึ่งคือมันร้อน หลอดไฟเดิมมันทำให้ขั้วมันร้อนนะครับนี่ เขาอยู่ตรงนี้ ขั้วไฟก็อยู่นี่ มาครับเรามาถอดไอ้นี่ออกกัน สังเกตดีๆนะ ไอ้รถ Ford เนี่ย ข้างๆมันชอบมีเป็นล็อกๆนะไม่รู้มีมันนี้เดี๋ยวลองบีบดู อืมไม่มีนะแต่ว่ามันนานจัดจนมันแข็ง ดึงออกครับ นะ นี่ออก นี่ หลอดไฟนะครับนี่นะ วี สามสิบ นะ สว่าง ขาครับใส่เข้าไป อ่ะ ใส่ลูกยางนะครับขอบลูกยางเนี่ย ครอบเข้าไปเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่ามันครอบได้ถึงไหมถ้าครอบถึงเราก็ไม่ต้องตัดนะครับ ได้ไม่วุ่นวาย น่าจะได้อยู่เพราะขอบมันตื้นนะ อ่ะใส่หลอดเข้าไปครับ เขาจะมีล็อกของเขาอยู่ นี่ครับหมุนกลับมานะใส่แล้วหมุนกลับมา หมุนกลับมาให้สายไฟอยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วนี้เราก็เสียบปลั๊ก ส่วนไอ้ตัวกล่องไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาที่แปะไว้หน่อยนะปล่อยไว้มันกระแทกหนวกหูอ่ะเปิดไฟหน่อย นะ เมื่อกี้ว่าไอ้ไฟเดิมก็สว่างนะ อันนี้แม่งสว่างอีกเห็นไหมนี่กลางวันนะเนี่ยอย่าลืมนะว่านี่คือกลางวัน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนข้างนี้วิธีการเปลี่ยนเหมือนกันเหมือนข้างนู้นเลยไม่ถ่ายแล้วนะเหมือนกัน ถอดใส่เหมือนเดิมง่ายๆ สว่างดีตัวนี้ใช้ได้เลย สนใจสั่งซื้อนะครับทักถามผมได้นะ นี่ ใช้ได้ใช้ได้
แล้วไฟหนาดิ
ฮะ
แล้วไฟหนา
อืม
นี่ขนาดกลางวันอยู่เนี่ย เนี่ย เห็นไหม
ติดขาเลยไฟติดขา
เนี่ยสองเมตรนะเนี่ย
เออ ใบปัดน้ำฝนนะครับไปแล้ว เสื่อมเสื่อมเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู วิธีเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะครับอันนี้มันจะเป็นรุ่นครอบข้างเราแกะข้างๆออกก่อนเนี่ยครับ ก้านแบบเนี้ยบีบตรงนี้ออกยกขึ้นแล้วก็ดึงออก นะครับ อ่ะ
ดึงดึงไส้แล้วดันลง
ของผมนะครับ เป็นตัวนี้ เห็นเขียวๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ว่ายางมันสีเขียวนะมันเป็นการล้ม อ่านี่วิธีใส่ใส่อย่างนี้ เขียวเข้าไป กึ๊บกดลงเรียบร้อยนะไอ้เขียวๆเนี่ยเอาออกมันเป็นการล้มนะครับยางเป็นสีดำเหมือนเดิมแหละ อ่ะเรามาดูอีกทีนะครับอ่ะดูข้างนี้นะ ใบปัดน้ำฝนมันไม่เท่ากันนะครับรถรุ่นรถใหม่ๆเนี่ยไม่เท่ากันนะ ขนาดซ้ายขวาจะไม่เท่ากันเนี่ยครับบีบขึ้นแล้วก็ยกออกยกขึ้นนะ ถอย เห็นไหมครับ เหมือนเดิม อ่ะ ล็อกกลับ นะ ไส้ออก เห็นไหมครับ ส่วนมากฝั่งคนขับอ่ะมันจะยาวกว่าฝั่งคนนั่งอ่ะไหนๆก็มาละ ดูดิ ติด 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 อ่ะไฟถอยติดเอาใส่เกียร์ถอยไว้ก่อนนะไฟถอยเนี่ยมันต้องสตาร์ทรถแต่สังเกตดูนะครับอ่าผมไม่ได้สตาร์ทนะ เห็นไหม เพราะว่าถ้าเราสตาร์ทรถเหยียบคลัตช์ไว้ต้องมีคนเฝ้าคนหนึ่ง เห็นไหมครับนี่แค่บิดสวิตช์ on นะไม่ได้สตาร์ทแล้วใส่เกียร์ถอยไฟก็มาแล้ว โอเคประมาณนี้ครับ